เอาละครับเพื่อนๆพบกับการ fight กัน VS กันระหว่าง 5060 Ti แล้วก็ 3070 Ti นะครับ คลิปที่ผมจะเปิดเนี่ยมาจาก 3070 Ti ที่ test ไปแล้วบนเครื่องนี้เหมือนกัน สเปคเดียวกันทุกอย่างเปลี่ยนแค่การ์ดจอเอามา fight กัน แล้วตอนนี้ของจริงๆนะครับ ผมใส่เข้าไป 5060 Ti 16 GB เรียบร้อยแล้ว ไว้รอเปิดเกมเล่นจริง แต่ตอนนี้เราจะมาดูผล test จากคลิปเก่าของ 3070 Ti ก่อนว่า The Last of Us Part 2 ได้เฟรมเท่าไหร่เชิญครับ
A ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวย้อนให้นิดนึง
ผมใช้โป๊ะ มา DLAA ครับสูงสุดนะครับราคาแถวๆนั้นแหละแต่ตัวนี้มือสอง
ย้อนอีกนิดนึง
8,000 กว่าบาท 9,000 กว่าบาทแล้วแต่ประเทศแล้วพี่
กำลังขายของนะมือสองฮะ
ตัวเลือกก่อนเลยครับ หน้าจอครับ
ไปครับ
Full HD ครับผม
Full HD ครับ
VSync เปิดครับปรับใช้โป๊ะ
VSync เปิดครับ DLAA ด้วย
มา DLAA ครับสูงสุดนะครับ เปิด Reflex Low Latency ครับ Frame Gen เปิดครับ
Frame Gen
Upscale ไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวมันล็อกข้างบนเราใช้ DLAA
Frame Gen ไม่มีของ DLSS นะครับผมไปเปิด
ไม่ได้นะครับ
FSR 3 เห็นไหม
คมชัดสุดๆครับ Dynamic ไม่เปิดนะครับ
เดี๋ยวเราจะตั้งค่าเดียวกันด้วย
โอเค มีอะไรอีก
นะครับ ไม่โกง
ต่อไปปรับใช้ครับ
จะเปิดเป็น AMD FSR 3 นะครับเพื่อนๆตามคลิปเมื่อกี้
เย่ แล้วเราก็ต้องไปปรับในส่วนของกราฟิกครับ ปรับแต่ง สูงสุดแล้วนะครับเพื่อนมันไปไม่ได้ต่อแล้ว
สุดทางขวาไปไม่ได้นะครับจุด
นี่ สูงสุด ผมจะเอาสูงสุดเลยนะ อ่ะ สูงมากครับ ทุกฟังก์ชันนะครับเพื่อน อ่ะ ตัวนี้ยังไม่เป็น 16 เอา 16 ครับ เรา 16 อยู่แล้ว
16x ครับ
ถ้ามีจุดตรงนี้หมายความว่าสุดในตรงนั้นแล้วนะครับ โอเค ดูซิว่าไหวหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สุดในแบบ Full HD นะครับผม ไหวไหมลุงโจนะครับ มา
บนหน้าจอ Full HD เหมือนกันครับ 165 เฮิรตซ์
พร้อมเชิญครับปรับสุดแบบลุงโจ Full HD ไป
มาครับลุงโจ ในซีรีส์โดนเคาะหัวไปแล้วนะครับ
ฉากแรกเลยครับเปิดมาครับ เป็นไง โอ้เล่นได้สบายเลยนะครับ
ตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะคลิป
Full HD ครับ ออกมาตรงนี้
ตอนที่ 3 แล้วนะครับ HBO
มียงมีย่าครับมี100ด้วยนะ
HBO HBO Max
90 กว่า 80 กว่าครับ อุณหภูมิ 78 ทำงาน
ผมบอกเลยว่าซีรีส์หนังทำโคตรดี
100% เลยครับ การ์ดจอ clock ที่ 1,995 ตีสัก 2,000 เมกะเฮิรตซ์
ใครที่เคยเล่นไปแล้วอ่ะ มันได้บรรยากาศของเกมมากๆเลย ฉากนี้
กินไฟ 180 กว่า
การใช้ cutscene ตรงนี้เอามาแบบเป็นหนังอะไรเงี้ย
109 ตีสัก 200 เศษๆนะครับ
โอ้ทำดีเว้ย
CPU ครับ อุณหภูมิ 74ถือว่าเย็นแล้วนะครับสำหรับชุดพัดลมธรรมดามีไฟ RGB เฉย
ใครเล่นเกมไปแล้วนี่กรี๊ดแน่นอน อย่างผมเนี่ยเล่นไปแล้วผมกรี๊ดเลย เฮ้ย ฉากนี้แม่งทำเหมือนว่าอะไรแบบนี้
clock วิ่งอยู่ 44 4.7 แถวๆนั้น กินไฟอยู่ 80-90 วัตต์นะครับ
190 80 อยู่แถวๆนี้นะเฟรม
CPU ครับ แรม 32 กิก ใช้ไป 13 14 อ่ะ 14 กิก frame rate ถือว่าเล่นได้แล้วนะครับ เกมมุมมองบุคคลที่ 3มี 126 ให้เห็นด้วยเมื่อกี้
เท่าที่เราดูครับมีถึง 126
frame rate นะครับขณะขี่ม้า
80 100 126 มี
มันลงได้ปะ
79 ยังไม่นิ่งนะครับเพื่อนๆ
มันเอลี่ปะ
เพราะว่าเราเหวี่ยงตัวตลอด
ยังลงไม่ได้ฮะให้ขี่ม้าอย่างเดียวเหรอเนี่ย โอเค เป็นไงครับ The Last of Us Part 2 เกมใหม่ล่าสุดเพิ่งลง PC ด้วย เล่นได้สบายขณะควบม้าอยู่ในป่า
โอเคขณะควบม้าอยู่ในป่านะครับผม
นะครับ เดี๋ยวผมก็
ได้เฉลี่ยแล้วมาเล่นจริงกันเลยดีกว่าป้าบเข้าเกมครับ เรื่องราวดำเนินต่อ ลุงโจเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าหนังดีมาก แต่อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แบบ มีคุยกันเยอะนิดนึงแต่ว่าคลุกรุ่นไปด้วยความรู้สึกของ The Last of Us Part 2 ผสม Part 1 และพี่แกเก็บรายละเอียดของฉาก cutscene ต่างๆ อารมณ์เอลลี่ในช็อตต่างๆ เอาไปใส่ในหนัง ผมดูปุ๊บผมชี้แล้วผมพูดเลย เฮ้ย ต่อไปเอลลี่จะต้องไปหาลุงโจตรงนี้ ต่อไปเอลลี่จะต้องขึ้นไปข้างบนไปดูเสื้อคลุม เสื้อหนังอะไรเงี้ย โอเค ผมไม่รู้ว่าตั้งอะไรไว้ มาที่ภาพครับ Full HD นะครับเพื่อนๆ มาครับ Full HD ครับ VSync เปิดครับ 165 Hz การจำกัด frame rate มันตั้งมาแล้วเนาะ360 DLAA ครับ Reflex เปิดครับ อ่ะ แล้วใช้เหมือนกันก็คือ AMD FSR 3 Frame Generation ก่อนนะ ผมยังไม่ปรับอย่างอื่นนะ มันมี DLSS Frame Gen แต่ผมยังไม่ปรับ ผมจะปรับให้เหมือนกับคลิปเมื่อกี้เลย จะได้ไม่โกงกันนะครับ โอเคนะ เออ เท่ากันทุกอย่างครับ Upscale ไม่เปิด เราทำทุกอย่างให้เหมือนกันหมดนะครับ ไม่เปิดอะไรเลย เหมือนกัน แล้วเราก็เลือกที่ปรับใช้กด F ใช่ นี่นะครับ สุดตรงนี้เป็น DLAA นะครับผม แล้วไปในส่วนของฟังก์ชันกราฟิกครับ ปรับแต่งเองจุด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  16x ครับ ชัดเจนตึ๊ดตึ๊ดเปิดเปิด จำลองนู่นนี่นั่น เปิดเปิดเปิด ติ๊ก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 สูงสุดหมดเป็นจุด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 เลยนะครับ โอเคสูงสุดแล้ว ลุงโจว่าอย่างไร The Last of Us Part 2 ปรับสุด Full HD สเปคเดียวกันหมดนะครับ ข้างบนเปลี่ยนเป็น AORUS Elite 5060 Ti แล้วตอนนี้แรม16 กิก มาดูกันครับเชิญปึ๊บปึ๊บ ไป ขณะเดินป่าเหมือนกัน เฮ้ย มันต้องเดินกลับไปก่อน เฮ้ย มันรี save ได้ปะโหลด save ได้ปะโหลด save หรือว่ามันขึ้นตรงนี้เลยวะ เหมือนจะขึ้นเลยวะไม่ได้ไม่ได้ มันเริ่มตรงขึ้นไม่ได้อะไม่เป็นไร เราวิ่งเอากันแล้วกัน frame rate เฉลี่ย ผมดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยแกว่ง เหมือนตอนที่ใช้ 3070 Ti แต่เฟรมน้อยกว่าว่ะ เฟรมดูน้อยกว่าตอนที่ใช้ 3070 Ti เอ้ย ไม่น้อยกว่าแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มนิ่งใช่ไหม เฮ้ย เฟรมเยอะกว่าแล้วว่ะ อ๋อ เฟรมมันไม่เท่ากันนะเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่า ทำเหมือนกันดิ เราต้องทำเหมือนกันทุกอย่างอะ เริ่มไปครับ 3 2 1 ไปครับ ปึ๊บ เปิดมาครับ เฟรมไม่นิ่ง เอเวอเรสต์ต่ำเยอะกว่าว่ะ ต้องบอกว่า min frame ดิ ไม่ใช่ average min frame ต่ำกว่าบ่อยๆนะครับ แต่ก็มีโดดสูงกว่า เฉลี่ยแล้วถ้าปรับแบบนี้ เหมือนว่า 3070 Ti จะ average สูงกว่านิดหน่อย แต่ตัวนี้จะแกว่งแกว่งแกว่งนิดนึงนะครับ ขนาดขับม้าขี่ม้าควบม้าเนี่ย อาเฉลี่ยแล้วผมพูดตรงๆเลยว่าใกล้เคียงกันเลย แต่ว่า 5060 Ti ตัวเนี้ย เฟรมแกว่งต่ำกว่า แต่ก็จะไปยืนใกล้ๆกันสำหรับเฟรม เรา test เรียบร้อยแล้วสำหรับ The Last of Us Part 2 ต่อไปจะเป็นการทดลองในรูปแบบของฟังก์ชันที่ 5060 Ti มีนะครับ ผมจะไปลองที่ DLSS Frame Gen ก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ ป๊าบ กดใช้ ดูซิว่าเฟรมเยอะขึ้นไหม ปึ๊บ เราใช้ DLSS Frame Gen แล้วนะครับ ของ NVIDIA แล้ว นอกนั้นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พร้อมแล้วลองเลย ปึ๊บ ยังไง ลุงโจ ปึ๊บ โอ้โหย ยังไงตกใจเลยเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ 135 140 ดีขึ้นมานิดหน่อย แต่ไม่นิ่งนะครับ อย่างว่าครับฉากนี้ อุ้ยแต่มันมีแตะเกือบ 150 ว่ะ เฮ้ยดีขึ้นมานิดนึง แรงขึ้นครับ แรงขึ้นเฉลี่ยว่าแรงขึ้น แรงขึ้นกว่าเดิม แต่บางจังหวะมันก็ตกลงไปนะครับ ไม่ได้อยู่นิ่งตลอดนะครับผม ไม่ได้อยู่นิ่งตลอดนะ มี 80 กว่า กิ้งกลิ้งอยู่แถวนั้นด้วย สรุปแล้วเกมนี้ใช้ 5060 Ti ผมว่าไม่คุ้ม ต่อให้เปิด DLSS ก็ไม่คุ้ม frame rate ไล่เลี่ยกับ 3070 Ti นะครับ ไล่กันมาก ไล่จริงๆ เห็นไหมเฉลี่ยเกมนี้ถือว่าถ้าเรื่องราคา ไปเล่น 3070 Ti แบบมีประกันและก็ระยะยาวยังเล่นได้สบายสำหรับลุงโจนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็น 5060 Ti เพราะว่า frame rate ใกล้กันมาก ตามนี้นะ เนี่ย แต่ถ้าเล่นน่ะคือเล่นได้ทั้งคู่ผ่านมาตรฐานที่ปรับสุดได้หมด แต่ 3070 Ti จะคุ้มกว่ามือ 2 8 9,000 นะครับ ตัวนี้ตีซะ20,000เลยนะครับผม ใช้เทคโนโลยีก็ไม่ช่วยนะครับ <laughs> เท่าที่ผมดูทั้งหมดแล้วไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดตั้งถูกหมดนะครับ อาเฉลี่ย เรื่องราคาแพ้นะครับ frame rate ใกล้เคียงกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ